เอาฉากมาเอาฉากมากับลูกหมูนะ ฉากกับลูกหมูกับปลั๊กไฟที่คอยเสียบไว้นะมานะปลั๊กขาวนะนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เช้านี้แม่ดาก็มาทำความสะอาดศาลาของคุณบัวชมพูนะคะ
ยาวก็ยังจะสั่นเลยนะมาดึงมานี่นะ
ทำความสะอาดศาลาคุณบัวชมพูนะคะ
ดึงมันมาถึงบอกปลั๊กไฟมันก็ถึงอยู่วะ
ลุงช่างก็มาทำงานแต่เช้านะคะเพิ่งกลับมาจากส่งเด็กนักเรียนนะคะ
ฉากมันฉากมัน ไปไว้งานไหน
มา
ติดไฟ
พอส่งเด็กนักเรียนมาก็มาทำงานต่อเลย
ไฟโต
มามามาไว้ไว้เนี่ย
นะคะ เราจะทำงาน
ทางเทิงบริใส่ไฟเราทางเทิงนะนะ
ทำความสะอาดศาลานะคะ
นี่มันก็ใส่ไรสาย
เสร็จ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถูนะคะ เมื่อกี้แม่ดา เสร็จแล้วนะคะ ข้างบนนะคะเหลือถูข้างล่าง
เห็นอยู่เดี๋ยวนี้
ก็ให้ผมเตรียมพร้อมเนี้ยครับ
นะคะ เหลือถูข้างล่าง
บ่พร้อมอยู่บ่เนี่ย
จัด จัดระเบียบ
ถูก่อนนะคะ
เอาแต่ละงานมันต้อง
หลังแรก
วางแผนไว้ก่อน
เอาอันนั้นมาปากกามา
อ้าว น้ำ หลังหกเลยนะเนี่ย
มันก็ตกเลย มาปากกามึงเอาเห็นเลยนี่
ทำให้มันแห้งก่อน
โอ้ยเนาะ ใส่เนาะ แม่งเลย ไปมาอีกบ่นี่
เดี๋ยวที่จะเฮ็ดมันก่อน
เสียบหรือบ่ เสียบหรือบ่ เดี๋ยวมันคิดตัดบ่เลยอ๋อ คิดที่เป็นยันย่านใบสะบัดเลย
ย่างเลยนะครับ
โอ้ยใบมันสะบัดง่ายปะนั้น เห็นไม่เห็นหรอกคือจังย่านคือเนาะคนบ่เคยเห็นงาน
ถูข้างล่างเสร็จถูข้างบนเสร็จแล้วก็ถูข้างล่างนะคะ ข้างบนจะเซ็ตเอาเนาะ
คนมันบ่กล้าเห็นงาน ใจเย็นๆเดี๋ยวตีนเหียแล้วก็ได้อันนี้ก็ได้โอ้ยน่าจะเป็นเปล่าเลย
ปล่อยมันเฉียงรถครับ
เฮ็ดงานจะเถียงยังไงมันไม่ได้เถียงเขานี่น่าตัดเว้าพัด
โอ้มันมัน
โอ้ย
มันคนละข้าง
เนาะ ต้องเว้าน้ำเนี่ยมันเป็นจังซี่แล้วเว้าน้ำนั่นนะ
โอ้
มันก็มีคำถามโลด
โอ้ก็ ก็ให้ผมออกแสดงความคิดเห็น
แสดงความคิดเห็นไปเลยที่ตัดไว้เฮ้อเจ้าเห็นความยาวมันบาดนี้นะ บ่ฉลาดเอาโลดไม่ได้ไง
เนี่ย ลุงช่างกับช่างดำนะคะ
เอาตัดเลยครับ
ไป
เรื่องที่เลือกเรื่องนี้
เออ มาทำตรงนี้ต่อนะคะ
ดูดูความยาวมันนี่นี่อย่าอย่าไปกดทับมันเบิ่งความยาวเท่าไหร่ค่อย
เอาผมที่เลี้ยงไว้ให้
อึ๊บ
เอาไปแทรกยางดีครับนึง เดี๋ยวที่เรา
มันใส่ได้แล้วมันใส่ได้แล้วตอนนั้น มันใส่ได้แล้วมันถึงทางแล้ว อันขึ้นมึงดูมันถึงทางบ่ หน้าตรงมันถึงแล้วครับเออมันถึงแล้วครับ
โอ้ถือ โอ้ถือถือถือครับครับครับ ครับมันถือ
มันถึงแล้วพี่ท่านเอ้ยมันถึงแล้วครับพี่ท่าน มันถึงแล้วครับพี่ท่านเอ้ยพี่ท่านเอ้ย มันถึงแล้วครับมันถึงทางแล้วครับ
โอ้ยเดี๋ยวจะเข้า
หืม
จดคลิปไปก่อนเอฟซี ทำคลิปให้เยอะๆนะ เดี๋ยวผมเบิ่งไว้เลย ถ้าจะใส่แล้วเขาจะตัดแบบนี้ ครับสวัสดีครับ ด้านดำภายนอกคือเก่าบ่ครับ ผมก็มานั่งเบิ่งอยู่ซักไอ้ ซักแผ่นอยู่ไหนผมก็บ่รู้คือกัน
แผ่นละแนง
แผ่นละแนงบ่ไอ้ซื้อซื้อวันนี้แหมครับผมก็
ละแนง ละแนง ดับเบิลยู พี ซี
อ๋อแผ่น ดับเบิลยู ดี ซี
พี ซี
ดี ซี
พี ซี
เอียงครับ
พอพาน พี ซี
โอ้ พี ซี โอ้ พี ซี กับ พี ซี
ถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนไม่ตกก็
เอาอยู่บ่ครับอันนี้
ใช้อะไรนะใช้
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ใช้ไม้ไม้ปัดขนไก่นะปัดปัดปัดฝุ่นเอาเนาะ
เอามันสั่นยังไส้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ครับ
ปัดปัดฝุ่นเอาก็ได้แล้วนี่
มันมีตัวสั่นอยู่นี่แล้วมันไม่ได้ใส่สั่นอยู่นี่แล้วเก็บไว้
ถ้าเราทำความสะอาดทุกวัน
เก็บไว้แค่นี้แหละที่เหลือไปได้
เราก็แค่ปัดฝุ่นปัดฝุ่นก็โอเคแล้ว
นี่แหละครับอ่านเกมซะก่อนนะครับ
ไม่ได้อ่านเกมแล้ว
แต่ข้างล่างมันต้องได้ถู
อันที่เพิ่งอย่างนี้ครับ
หืม
ตัดแล้วขึ้นนิดทีเดียวเลยเป็นไหมครับ
บอกครับเดี๋ยวผมจะบอก
โอ้มัน โอ้มันบ่ผ่านเนาะ
เดี๋ยวผมจะบอกท่านนะครับท่านเอาตลับเมตรมาเอาตลับเมตรมา
เป็นผมย่านครับพี่
โอ้ยไปย่านอย่างกระโดดดิ
โอ้ยผมก็ย่านแล้วเนาะไม่เชื่อมัน
เจ้าบ่ไปเปิดสวิตช์มันสิไปย่านนั่นนะตลับเมตรน่ะเทิงหัวเจ้าน่ะ โอ้ยจะเป็นมือตาเนาะ
มึนตาอยู่คือว่ามันบ่ได้เบิ่ง จักเอียงดอก
นี่ยังก็
เอ้ามันก็แม่นอยู่บ่ อ่าก็มันแม่
ดำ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 
นี่นะครับ
ดำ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 นอนนอนสั่นไปไว้ซ้ายสมพอไปซื้อหมดยาว่าถอดนอนมันไม่ค่อยใช่เนาะ
นี่แผ่นสอง สองเศษนี่เด้ครับนี่ นะครับลุง
เสร็จแล้ว
เป็นในสิตัดอีกเลย
หลังที่สองนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศพา เอฟ ซี ชมดอกไม้
แผ่นที่สอบที่ซีอยู่นี่
โอ้สวยแล้วนะคะนี่ สวยแล้วสวยแล้วฝนตกลงมา
ว่าไงหรือ
แต่ว่าดอกมันเหมือนจะ ไม่ค่อยได้สมบูรณ์ ดอกน้อยๆปลองปองแปงเนาะ
อ่ามันไม่ได้เจ้าแบบเด้อ มันบอก
ครับ
ปิดตรงนี้นะคะ
อ่ามันไม่ใส่เจ้า
โอ้ยผมสิหนีไปไสครับบ่คันบ่ติดภารกิจสำคัญนี่จักเล็กจักน้อย
นี่
บ่มีติ
เหลือ
อ้าวมันก็ต้อง
เหลือแหว่งตรงนี้อีกนิดเดียวนะคะก็เสร็จแล้วเนาะ
มีภารกิจที่ยกเว้นบ่ได้เด้อครับ
บ่เฮ็ดภารกิจหยังสมมุติ
มาดูดอกไม้นะคะ โอ
ภารกิจหยังที่เว้นบ่ได้
้เริ่มบานแล้ว ดอกไม้ของเรา
เอาเถื่อมัน มีเทศกาลการลองการล่ำนี้ครับ
เริ่มบานแล้วมีสีไหนบ้าง
ที่บ่ให้เด้อ
พาเอฟ ซี เข้าสวนก่อนนะ ว่ามีสีไหนบ้าง นี่
มันน้ำเก่าเลย
มีสีอะไรบ้าง
เจะเอามาอย่างนี้นะ
เอาลุงบ่ตัดบ่ครับ
โอ้โห
ตัดทางด้านนี้เลยมันเวลาตัดตัดเฉียงลงมาแบบนี้เลย
นี่สีนี้ก็สวย
เดี๋ยวผมแต่ว่าผมสิบ่ตัดเฉียงผมตัดตรงไว้ให้เด้อครับ
กำลังแรกแย้ม โอ
บอบอบอ้เจ้าคอยที่วัดให้เจ้า
เราจะทำอย่างไรดีเนาะ
เขาจะบอกว่า เขาจะบอกว่าหน้านี้หน้าตรงนะหน้าหน้าตรงอยู่เวลาตัดก็จะว่า
ผีเสื้อก็กำลังมา
หน้าต่ำลงมานะเจ้าภาพ
โอ้ยมาดูสีนี้มาดูสีนี้
วัดเขาจะบอก
มันมีหลากสีนะ เอฟ ซี
แบบนี้นะครับ
มันมีหลากสี
มันบ่เกี่ยวครับบ่ได้มีแบบครับ
โอ้ยบ่
นี่
แต่ละอันมันสิยาวบ่ซ้ำกันครับบ่มีแบบครับ
โอ
มันต้องข้างนี่เนาะ
้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่าโอเคครับ
ครับผมครับ
นี่ผมอยากเข้าใจแค่นี้
โอ้
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมยีแนมลงมาครับมันก็ไล่ระดับไปนั่นนะครับ
ว่าลูกสีแดงจังไดผมตัดอยู่ใกล้ผมบอก
อ๋อเขาก็แนมมาเราค่อยๆวัดแล้วเขาก็แนมแล้วก็
เดี๋ยวไปดูลุงช่างนะ
เอาอะไรครับ
วัดถือบ่ถือเข้าใจบ่
เข้าใจครับ
ครับ
รับทราบครับผม
ครับ
ทำให้ดี ทำให้ดีที่สุดครับ
ลุงก็ทำงานไปด้วยก็หยอกไปด้วยนี่นะคะ
ครับ ดีมากค่ะ
เอฟ ซี
อะไรวะครับ
ใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนค่ะ
โอ้
เบิ่งเสียงลุงทุกคนวัดก่อน
วันนี้ลุงช่างใส่สีส้มนะ สวยมากเลย
นะ
สีส้มอ่อนๆ
มาเลยบัดนี้ ตั้งสิบอันก็สิตัดให้สิบอัน
แต่ของแม่ดานี่สีส้ม
ใจเย็นๆจะจับดูหลาย
สีส้มจนแสบตา
บ่ตอนนี้ให้วัดในตัดจะจะจับดูห้ลาย
โอ
นี่ครับแต่ละเม็ดอย่าลืมครับ
ผมได้นะครับ ในมือผมเนี่ยครับคนละอันครับนี่ครับ
ว้ามันขึ้นได้หลายอันเดียว
อันนี้บ่ต้องใส่ครับมันคมครับมันที่บาดมือเจ้าครับให้กระโหลกกระเลดนี่ครับในมือขวาเจ้าเนี่ยครับมันคมครับ มันที่บาดมือเจ้าครับ ครับผม
เอาเลยครับ
ครับ
จัดไปครับ
เฮ็ดหยังครับ
ค่ะ ทำความสะอาดค่ะ
บอจะไม่เฮ็ดหยังนะจะมาจ่อหยังครับ
อ๋อ ถ่ายลุงค่ะ
โอ้ เขาเล่นตลกด้วยครับ
ค่ะ
อืม
ก็เห็นลุงเล่นตลกเลยเลยมาถ่าย
เออเขาเล่นตลกด้วยครับ ทั่วโลกด้วยครับ มามาจ่อเอาแบบ
นี่ค่ะ
จ่อแบบนิ่งๆนะเฮ็ดนิ่งๆคือยังคนบ่รู้เรื่องนะ
ลุงลุงลุงจะขึ้นไปปิดตรงนี้นะคะ ซ่องตรงนี้นะคะ
เป็นตาย้านครับ
เป็นตาย่านเนาะ สูงเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี แต่ลุงทำได้ทุกอย่างนะคะ
ระวังระวังเด้อค่ะ
ผมเป็นยังค่ะ
นี่ลุงทำได้ทุก
ตกบนเด้อครับ
ค่ะ
อย่างเลยนะคะ
โอเคค่ะ ผมสิระวังค่ะ
จะปิดช่องนี้นะคะ เนาะ
ภาพท่านค่ะ
โอ้ยงานมันสิได้ปิดปิดกล้องนี่แล้วอยู่บ่เนาะนี่เนาะ
แล้วอยู่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
แล้วอยู่ค่ะ กระท่านดับก็เป็นห้องแล้วอยู่ค่ะ
ก็ดีฝนตกปล่อยๆจะได้ไม่ร้อนนะคะเนาะ
คิดว่าค่ะ
อ่าเดี๋ยวเบิ่ง
ฝนตกปล่อยๆจะได้ไม่ร้อนเย็นๆสบายๆนะคะทำงานอย่างเพลิดเพลินเนาะ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ